สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัยสวรรค์กร Channel ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมได้มาบ้านครับ ได้กลับมาบ้านแล้วก็ได้มาเบิ่งนะครับ การขุดโคกหนองนาโมเดลของคุณพ่อลุงทวีนะครับ ซึ่งตะกี้ผมกะ ลาวก็เคยลงชื่อไปในโครงการไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ หรือปีที่แล้วนี่แหละครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับได้มาดำเนินโครงการแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าการดำเนินการของเพิ่น หรือรูปแบบการเฮ็ดโคกหนองนาของเพิ่นนี่สิเป็นรูปแบบใดครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมชัยสวรรณกร Channel นะครับ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแล้วก็มาติดตามครับ การขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ผมอยู่ที่บ้านหนองมะแซวนะครับ ตำบลตวด อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ กะจังใดนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยนะครับ ติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามนั่นแหละครับ เพิ่นก็กำลังขุดนะครับ โดยทีมงานขวัญชัยนะครับ ทางบ้านหนองมะแซวนี่ก็สิได้รับประมูลงานนะครับ ของพี่ขวัญชัยหรือพี่เสี่ยหนุ่ยของเฮานะครับ พี่เสี่ยหนุ่ยนะครับ ก็รับขุดดินขุดหยังอยู่แล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่เฮาสิมาเบิ่งเนาะ ตอนนี้ขึ้นเทิงโคกนะครับ ตอนนี้มันก็ขุดลงไปลึกพอสมควรเนาะพี่น้อง 8 เมตรพุ้นเด้พี่น้องครับ อยู่ใต้บ่อพุ้นนะครับ ขุดลึกเลยทีเดียวครับ นะครับ ก็ตอนนี้กำลังขุดอยู่ครับผม ตอนนี้สิพาไปเบิ่งนะครับ ว่ารอบๆ มันสิมีจังใดแน่นะครับ พี่น้องครับ กะรอบๆ กะสิขุดไปนะครับ ตามรูปแบบ อันนี้ขนาดใหญ่นะครับ 3 ไร่นะพี่น้อง 3 ไร่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่ามันระยะขอบเขตมันเพิ่นไปฮอดไสนะครับ ก็สิมีทั้งรูปแบบของการเป็นโคกนะครับ อันนี้ก็สิความหมายของเพิ่นก็สิตรงนี้ก็คือสิเป็นหนองนะพี่น้องเนาะ ลึกนะพี่น้องนะ ผมอยู่ เจาะลงไปนี่ 8 เมตรครับพี่น้อง แล้วก็คูดินสูงขึ้นมาอีก 2 เมตรนี่พี่น้องครับ เนี่ยครับ เพิ่นก็สิขุดจกลงไปแล้วก็สิเอาดินข้างล่างนะครับ ดินข้างล่างนะใส่รถดำนะครับ ตอนนี้ใส่รถดำเพื่อขุดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาไปถมข้างล่าง แล้วก็เอาหน้าดินนะครับ เสริมกลบเทิงๆ นะครับ เพราะว่าดินล่างก็อาจสิบ่มีสารอาหารหรือบ่มีอีหยังนะครับ แต่ว่า จุดประสงค์ของการขุดเจาะลงไปนี่ก็คือว่าคือประสงค์ให้มีน้ำนะครับ ให้มีน้ำเพื่อกักไว้นะครับ เพื่อกักน้ำไว้ให้อยู่ได้ ให้มีปริมาณน้ำได้หลายที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ คือตามหลักของการเก็บกักน้ำผิวดินนี่ก็คือว่าคันเฮาเจาะลงไปเลิกส่ำใดมันก็สิกักน้ำได้หลายส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อจำกัดของแถวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เพราะว่ายามฤดูแล้งนะครับ น้ำก็สิระเหยออกไป แล้วก็หรือว่าสิซึมลงไปอยู่ใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิพาไปเบิ่ง ทางนี้เพิ่นปรับแล้วเด้อพี่น้อง อู้ย ลึกแฮงครับพี่น้องครับ มันเจาะลงไปสามสเต็ป สี่สเต็ปเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าธรรมดาเนาะ เพิ่นเจาะลงไปแล้ว ระดับหน้าดินที่มีน้ำ ตาน้ำ แล้วก็ต้องเจาะลงไปให้ถึงดินเหนียวนะครับ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ก็คือว่างามเติบเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นการขุดบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยทีเดียว แล้วใหญ่ ปกติในการขุดของกรมพัฒนาที่ดินนี่เพิ่นก็สิขุดเป็นธรรมดาสี่เหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ แต่รูปแบบของโคกหนองนานี่มันสิมีโค้ง มีเว้า มีแหว่งไปนะครับ เนี่ยพี่น้องเนาะ สิมีเนื้อที่ของโคกนะครับ โคกกะไว้ปลูกกกไม้กกหยังเนาะ บ่อนนี้ก็สิประมาณว่าหม่องน้ำเข้ามาเนาะพี่น้อง ก็สิรับน้ำจากพื้นที่ข้างเคียงให้ไหลเข้ามาอยู่ในบ่อของเฮาเนาะ พื้นที่โครงการตรงนี้นะครับ เพิ่นก็ 3 ไร่เนาะพี่น้อง 3 ไร่ ก็ถือว่าบ่ใหญ่นะ ก็ถือว่าบ่ใหญ่ เป็นขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ลงทุน อันนี้ก็ถือว่ามีข้อดีนะครับ คือทางภาครัฐได้สนับสนุนนะครับ เป็นโครงการทางภาครัฐได้สนับสนุนผ่านกรมการปกครองนะครับ ผ่านกรมพัฒนาชุมชนนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีณรงค์นะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายท่านที่ได้โครงการนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าใหญ่โตทีเดียว <laughs> ทั้งส่วนนี้ก็สิเป็นหนองเป็นโคกนะครับ ส่วนทางพุ้นก็สิเป็นนาเนาะ ในบริบท 3 ไร่ตรงบ่อนนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างงามเนาะพี่น้อง งามเติบอยู่ พื้นที่ข้างเคียงเพิ่นเฮ็ดหยังครับ มีสวนยางเนาะ หลังจากเฮ็ดอันนี้แล้วก็สงสัยสิได้ อันนั้นเติบอยู่พี่น้องมันต้อง ปรับปรุงเรื่อง ดินหลายเติบนะครับเพราะว่าการขุดหน้าดินขึ้นมา หรือขุด ดินที่อยู่ลึกลงไปมัน เฮ็ดให้นะครับ โครงสร้างของดินเปลี่ยนนะครับสภาพของดิน ที่เหมาะกับการเพาะปลูกก็อาจสิ ต้องปรับปรุงในจักหน่อยต้อง บำรุงดินนะครับปรับปรุงดินก่อนเนาะ แต่ว่าสำหรับประเทศไทยเราขอเพียงว่า หรือกับการเฮ็ดการเกษตรนี่เนาะ ปัจจัยสำคัญก็คือน้ำเนาะให้เรามีน้ำก่อนส่วนในเรื่องของสิปรับปรุงดินรูปแบบใดนะครับความรู้แล้วก็ประสบการณ์แถวคนแถวบ้านเราหรือประเทศของเราก็ แก้ไขได้นะครับมันบ่ยากนะครับเนาะ นะครับในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง รอบทิศทางเลยนะครับพี่น้องครับก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างสิร้อนเนาะพี่น้องอากาศค่อนข้างสิร้อน พอสมควรนะครับเนาะ อันนี้นะครับบอกอีกเทื่อนึงว่าเป็นแปลงของลุงทวีนะครับบุญศรีนะครับ อยู่บ้านหนองมะแซวนะครับหนองมะแซวนะครับอำเภอศรีนะตำบลตรวจอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นญาติผมเองเนาะ นี่ก็มาเบิ่งช่วงแรกของการปรับเปลี่ยนนะครับจากไร่นาทำนาข้าว เปลี่ยนมารูปแบบมาเป็นโคกหนองนาโมเดลเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นรูปแบบใด สิงามบ่หรือสิเป็นรูปแบบใดเรามาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง อันนี้ช่วงของรถแมคโครมันเจาะ ขุดดินอยู่นะครับเนาะ อันนี้เป็นสเต็ปอันนี้คือดินทั้ง ที่เพิ่นถมขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ รถขุดลงไปอีก ความลึกนะครับที่เขาวัดนี่คือ สเต็ปที่1มีสเต็ปที่1ขีดแดงสเต็ปที่2 3นะครับเป็น3ผักนะพี่น้องเนาะ3ผักก็คือ อันนั้นอันสีแดงมันคือทั้งเครื่องตัวนี้นะครับเนาะ อันสเต็ปที่2นะครับแสดงว่าสูงขึ้นมา2 เมตรนะครับ2 เมตร ก็2 เมตรนะครับแต่ว่าเราเห็นมันสูงนี่ก็คือว่า ความลาดเอียงเนาะ นะครับ ก็เบิ่งแล้วก็ม่วนตาดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ นี่ก็คือใส่ไก่เนาะใส่ไก่เข้าไป เพิ่น รูปแบบของเพิ่นเป็นบ่อของเพิ่นนี่ สิมี บ่อใหญ่อยู่สองบ่อ คือ รูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนี่เพิ่นสิบ่เน้นว่าพื้นที่จั่งใดคือมันต้องสมดุลเนาะพี่น้องก็คือแบ่งสัดส่วนว่า พื้นที่ส่ำนี้ สิมีพื้นที่เก็บกักน้ำส่ำใดแล้วก็พื้นที่โคกส่ำใด นะครับมันสิแบ่งเป็นสัดส่วนอยู่3อย่างก็คือพื้นที่โคกนี่คือปลูกกกไม้ปลูกเฮ็ดที่อยู่อาศัยปลูกผักปลูกหยังนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับส่วนพื้นที่ที่2ก็คือพื้นที่นานะครับ พื้นที่ที่3พื้นที่เก็บกักน้ำนะครับพื้นที่เก็บกักน้ำก็คือต้องคำนวณให้เหมาะสมกับปริมาณเนื้อที่ที่เราต้องใส่นะครับต้องเก็บกักน้ำให้อยู่ตลอดปีนั่นเองนะครับเนาะ แมคโครเพิ่นก็ เฮ็ดได้6มื้อแล้วเพิ่นว่า นะครับมื้อที่6แล้วมื้อนี้ เฮ็ดงานนะครับ ผมก็มีโอกาสได้มาเบิ่งนะครับกลับมาบ้านมาพักผ่อนแล้วครับพี่น้องหนีโควิดนะพี่น้องครับกักโตไปทั้งหมด14มื้อเกือบ20มื้อนะพี่น้อง ก็พอดีนะครับก็ต้อง มีความจำเป็นจะต้องกักโตเนื่องจากว่า เป็นผู้ที่ เสี่ยงนะครับเห็นว่า แต่บ่ฮู้ว่าผู้ที่อันนั้นน่ะติดอีหลีหรือติดบ่แต่ว่าทางภาครัฐนะครับทางอำเภอทาง โรงพยาบาลตำบลเพิ่นก็ได้แจ้งชื่อมาให้ผมกักตัวผมก็จำเป็นต้องกักแล้วก็ตรวจเชื้อตั้ง2รอบ2เทื่อพี่น้องจนว่าผ่านนะครับพี่น้อง ก็ถือว่า จั่งใดก็ให้แฟนคลับ FC ได้ ระมัดระวังกันนำนะพี่น้อง เนี่ย คือโคกหนองนาโมเดลนี่มันสิยากหม้องขุดโค้งขุด อันนี้แหละครับพี่น้องมันยากหม้องขุดโค้ง คันคนบ่ฝีมือนี่ขุดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับเป็นช่วงของการตกแต่ง นะครับ slope นะครับ slope อันนี้แหละตัวยาก ซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนอาจสิ หลายๆบริษัทอาจสิบอกว่ามันเสียเวลานะครับเนาะ แต่ว่าในยุคนี้คันเรามีงานเฮ็ดก็ถือว่าดีเนาะพี่น้อง มันก็ ต้องปรับปรุงแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้อง พยายามเฮ็ดให้มันได้นะครับเพราะว่าจั่งใดก็คือ ในรูปแบบที่จริงโคกหนองนาโมเดลในต้นแบบของเขานี่ ความเป็นเว้าเป็นโค้งเนี่ยสิหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่า เพิ่น ไอ้ผู้ที่ เป็นต้นแบบนี่เพิ่นบอกว่า เพิ่นเอามาจากธรรมชาติ เนื่องจากว่าแหล่งน้ำเนี่ยตามธรรมชาติแล้ว มันสิบ่เป็นเหลี่ยมเด้พี่น้อง มันก็เป็นโค้ง เป็นเว้า เป็นแหว่ง โค้งๆ ไปตามรูปแบบ เพราะว่าธรรมชาติมันสร้างมาเนื่องจากว่าที่สูงไหลลงสู่ที่ต่ำนั่นเอง มันก็ไหลคืองูเนาะ เป็นจั่งซั้นไป แต่ว่าอันนี้เฮาคนสร้างเนาะ ลางเทื่อเครื่องจักรมันก็สิเฮ็ดให้คือกับธรรมชาติมันก็ยาก ซึ่งผู้รับเหมานี่ก็ต้องใช้เวลาหลาย ก็ลางผู้รับเหมาก็ฝีมือก็อาจจะบ่ค่อยชำนาญวิธีการขุดโค้งหลาย เพราะขุดโค้งมันต้องแต่งหลายเนาะพี่น้อง เสียเวลานั่นเองเนาะ ครับ สำหรับช่วงนี้ผมก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องชัยสุวัฒนากร Channel นำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้คาดหวังอิหยังกับการเฮ็ด YouTube ดอกครับพี่น้อง แต่ว่าลางเทื่อก็เอาไว้บันทึกเป็นความทรงจำช่วงหนึ่งของชีวิตว่าผมได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะ ก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดให้คนสนใจอิหยังมากมาย คันว่าบ่มีคนสนใจหรือจั่งใดก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็แล้วแต่ แต่ว่าก็คันมีก็ถือว่าก็เป็นการขอบพระคุณทุกท่านหลายๆ ที่ให้การรับชมเนาะ ก็จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนเนาะ สำหรับโอกาสนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมไปเบิ่งคลิปก่อนๆ หรือคลิปถัดไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ